สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว ค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ ย่างบอก มากันหั่นหมู กินไปเลยลูก
ค่ะ
กินให้อร่อยเลย แซ่บกินให้แซ่บ
แซ่บแซ่บค่ะ
กินให้แซ่บเลย ขอถ้วยหน่อย
ค่ะ
ขอจานหน่อย
โอเค
อันนี้หมูย่าง เป็นไงเป็นไงแซ่บบ่แซ่บบ่
สบหลาน
สวัสดีค่ะ มาหลังหมู ข้าหั่นหมูอยู่ ตำบักหุ่งนะจ้ะ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งเห็นไหม ตำบักหุ่งอุ้ย <laughs> หมูย่างแล้วก็มีปีกไก่ย่างจ้ะ ตำบักหุ่งมามา สวยน้ำกันจ้ะ สวยน้ำแม่ คุณแม่คุณลูกค่ะนิดหน่อยกินมัมมัมเอานี่ออกก่อน ยำยำ ข้าวเลย มาจากกินวันอาทิตย์วันอาทิตย์ แซ่บๆน้ำ แซ่บๆน้ำกันจ้ะมา ลุยเด้อ กระหือไหมลูก ร้อนเอามาตักให้แบบให้ ข้าวเหนียวหมู เอาข้าวเลย กินบ่ปากบ่เว้าเด็กๆหน่อยกันเลย เขินกล้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยนะ
อร่อย อร่อยค่ะ
แซ่บบ่
เรียบร้อย เสร็จเลย
แซ่บหลายก็กินแล้ว ของ เอาข้าวไหม
อืม
เอาข้าวมา
ค่ะ
ร้อน เขาว่า ข้าวเย็นหรอก เอาอีกไหมไก่ลูก ระวังเอาหมูก็ได้อ่ะ หมูเอา กินมะปรางบอกเลย <coughs> ปิดกล้องให้มามานะ เดี๋ยว เอ ไปแล้วเด้อค่ะ
กดแชร์
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ คุณแม่แน่เด้อค่ะ ลูกสาม แม่เลี้ยงเดี่ยว
Y compártelo.